สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นลายเกลียวเชือกนะคะ ในการเริ่มต้นทำนะคะ ถ้าใครสนใจลายนี้นะคะ สามารถดูคลิปเต็มได้ทางช่องได้เลยนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ
จะทำไปด้านขวาก่อนนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแถวที่สิบสี่ ต่อไปนะคะ แถวที่ยี่สิบสองก็ให้ทุกคนสอดแกนกลางไว้นะคะ